นายริชี ซูนัก อดีตรัฐมนตรีคลังและคู่แข่งของนางลิส ทรัสในการชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรคอนุรักษ์นิยมและนายกรัฐมนตรีครั้งก่อนได้ดำรงตำแหน่งผู้นำอังกฤษคนใหม่ในที่สุดหลังจากนางเพนนี มอร์เดนอดีตรัฐมนตรีการค้าระหว่างประเทศได้ตัดสินใจถอนตัวจากการชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรคอนุรักษ์นิยมอย่างเป็นทางการแล้วหลังจากทรัสลาออกเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมมีผู้สมัครชิงตำแหน่ง สาม คนคือนายจอห์นสันนายซูนักและนางเพนนี มอร์เดนซึ่งตามระเบียบพรรคผู้สมัครต้องมีเสียงสนับสนุนจากสสอย่างน้อยหนึ่งร้อยเสียงเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมานายจอห์นสันบอกว่าเขามีเสียงสสสนับสนุนเกินร้อยแต่ประกาศถอนตัวจากการแข่งขันในครั้งนี้ส่วนนางมอร์ดอนยังสู้จนกว่าจะถึงเวลาหมดเขตคือเวลา สิบสี่นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมท่ามกลางเสียงเรียกร้องของผู้บริหารพรรคคนที่สำคัญขอให้นางมอร์ดอนถอนตัวต่อมามอร์ดอนได้ประกาศถอนตัวอย่างเป็นทางการผ่านทาง Twitter ของเธอพร้อมกับยืนยันว่าเธอให้การสนับสนุนซูนักอย่างเต็มที่และภูมิใจในการรณรงค์หาเสียงของเธอเองรวมถึงผู้ที่ให้การสนับสนุนเธอขอให้ซูนักสร้างความเป็นหนึ่งเดียวและทำงานร่วมกันเพื่อให้เกิดผลดีกับประเทศชาติและมีงานอีกมากมายที่ต้องทำต่อไปทั้งนี้ก่อนหน้าที่มอร์ดอนจะประกาศถอนตัวออกจากการแข่งขันมีรายงานว่าเธอได้รับเสียงสนับสนุนอย่างเปิดเผยจากสสของพรรคเพียงแค่ ยี่สิบหก เสียงขณะที่ซูนักได้รับเสียงสนับสนุนจากสสพรรค หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เสียง